สวัสดีครับ วันนี้พามาชม นะพระขุนแผน นะครับนะพายคู่ตัดเดี่ยวพิมพ์ใหญ่ นะองค์นี้เนื้อหาสาระ สวยงามครับนะพระขุนแผนกุบ้านกลางนะ นั้นมีมากมายหลายพิมพ์นะ แต่ที่เหมือนกันทุกพิมพ์ก็คือเนื้อพระนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหน จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะเพื่อนๆคือจะเป็นเนื้อดินหยาบนะเต็มไปโดยเม็ดกวาดทรายและมีโพรงอากาศ นะครับ ส่วนที่เนื้อละเอียดก็มีนะ แต่ ก็หยาบกว่าเนื้อพระดินกุอื่นๆนะครับ นะครับ วัดบ้านกลางนะตั้งอยู่ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะอยู่ทางทิศฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณนะคือว่าแม่น้ำท่าจีน ตรงข้ามตัวตลาดและที่ว่าการอำเภอศรีประจันเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นะพระที่แตกกุออกมานะจากวัดบ้านกลางนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพระตระกูลขุนแผน นะครับนะเมื่อก่อนเขาไม่เรียกพระขุนแผนครับเขาเรียกเป็นพระ นะครับนะพระซุ้มกระจัง นะที่เอาแจกให้ทหารนะครับแจกให้ทหารออกไปรบนะเพื่อคุ้มครองนะพยานอันตราย ต่างๆนะครับมีอยู่มากมายหลายพิมพ์ นะครับ เป็นเนื้อดินทั้งหมดนะครับนะสถานที่พบในเจดีย์ ซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรม พระวัดบ้านกลางนะ สันนิษฐานว่าสมเด็จพระนเรศวรได้เดินทัพมาถึงเมืองสุพรรณ นะเพื่อนำทัพไปรบกับพม่าโดยมีพระมหาอุปราชาเป็นแม่ทัพใหญ่ โดยได้สร้างพระไว้ที่วัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันเพื่อไว้ ให้ทหารใช้ในการรบครั้งนั้นเมื่อรบชนะ แล้วก็เป็นคติของคนโบราณนะว่า เมื่อมิได้ใช้พระแล้วก็นะจะไม่นำติดตัวไปที่บ้านแต่จะนำมารวมกันไว้ที่วัด ก็สร้างเจดีย์บรรจุพระนะเอาไว้ทั้งหมด จึงเข้าใจว่าผู้ที่สร้างวัด พระวัดบ้านกลางนะคือว่าพระขุนแผนบ้านกลางนะตามสมัยนิยม คือสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองนะอีกสาเหตุหนึ่งพระบ้านกลางมีพิมพ์เดียว กับพระกุใหญ่ชัยมงคลอยุธยาซึ่งมีหลักฐานแน่ชัดว่าสมเด็จพระนเรศวร นะเป็นผู้สร้างนะพิมพ์เดียวกันคือพระขุนแผนเคลือบ นะของวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นพิมพ์เดียวกับพระขุนแผนบ้านกลางนะผิดกันที่เนื้อและ ความประณีตนะกล่าวคือพระ ของกุบ้านกลางจะเนื้อจะหยาบกว่านะและความประณีตสู้ของพระขุนแผน นะกุวัดใหญ่ชัยมงคลไม่ได้นะ เข้าใจว่าต้องรีบสร้างให้ทันเวลาทำศึกวัสดุในการทำจึงไม่ประณีตนะจึงหยาบกว่าวัดใหญ่ชัยมงคล เพราะฉะนั้นสรุปนะพระขุนแผนกุบ้านกลางนะน่าจะสร้าง ก่อนพระขุนแผนเคลือบนะของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับนะตามคำสันนิษฐาน นะเรื่องพุทธคุณนะกุนะพระกุวัดบ้านกลางที่รู้กันว่าสร้างในสมัยศึกสงครามเพราะฉะนั้น ในจะยอดเยี่ยมในการแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเป็นหลักแต่มีผู้กล่าวขานกันมาว่า เลยทีเดียวขุนแผนบ้านกลางนั้นยอดเยี่ยมในทางเมตตามหานิยมสูงมากนะ เข้าใจว่านะเพราะชื่อ มี การนำมาตั้งเนี่ยเป็นพระเอกในวรรณคดีขุนแผนนั่นเองจึงเข้าใจกันอย่างนี้นะครับ นะก็มากมายหลายพิมพ์นะครับนะ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับ นะองค์นี้นะจะแตกสักหน่อยนะครับนะแตกแล้วก็มาทากาวใหม่ ก็ใช้ในพุทธคุณนะครับใช้ได้นะก็มีพิมพ์หลายพิมพ์ก็คือพิมพ์พระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ พระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกเล็ก พระขุนแผนพิมพ์ทรงพรมใหญ่ธรรมดาพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่ฐานบัวพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กพระขุนแผนพิมพ์เถาวัลย์เลื้อย พระขุนแผนพิมพ์ซุ้มเคลือบพระขุนแผนพิมพ์ใบไม้ร่วงพระขุนแผน พิมพ์ทรงพลพระพาย เดี่ยวพิมพ์พระประธานพระพายเดี่ยวพิมพ์หน้าเทวดาพระพายเดี่ยวพิมพ์หน้าฤาษีพระพายเดี่ยวพิมพ์หน้ามยม พระพายเดี่ยวพิมพ์แขนอ่อน พระพายเดี่ยวพิมพ์ก้างปลาพระพายเดี่ยวพิมพ์ซุ้มประตูพระพายเดี่ยวพิมพ์ใบพุทรา นะพระพายคู่พิมพ์หน้ายักษ์นะพระพายคู่พิมพ์โอคุตพระพายคู่พิมพ์ หน้าเทวดานะพระพายคู่ พิมพ์หน้ากลมพระพายคู่พิมพ์หน้าฤาษี พระพายคู่พิมพ์หน้ามงคลพระพายคู่ พิมพ์สองปางคือปางสมาธิกับปางมารวิชัย พระพายคู่พิมพ์จัมโบ้ ดูนะครับนะเพื่อนๆดูลักดำ ลาดินนะครับดูลาดิน เนื้อของพระนะไม่ธรรมดาครับ ดูที่เนื้อนะเป็นชั้นๆครับดู เยินนะครับ องค์นี้จะเยินสักหน่อยแต่ว่า ก็ใช้ได้ครับ หลักฐานการ แยกเคล็ดลับนะพระขุนแผนพิมพ์ ทุกพิมพ์นะครับนะเราก็ดูนะครับนะดูของเทียมเลียนแบบมามากพอสมควรนั้น จึงว่าฝีมือลายกาแต่นะแยกกับของจริงได้นะก็คือส่องดู นะครับนะส่องดู นี่แหละครับเนื้อดินนะครับนะส่องดูเนื้อดินไม่ธรรมดา นะครับนะเนื้อดินไม่ธรรมดา นะครับ พระจะสึกช้ำสนัดเม็ดแร่นะขององค์พระจะไม่ทำให้ท่านสากมือหรือกระดาษทรายนะครับ นะลูบคลำดู จะเลื่อนไปหมดนะครับนะเพราะว่าระยะ นะผ่านการมาเวลาแบบเนี้ย นะพวกหินพวกอะไรจะไม่ขม นะครับนะมันจะกลมๆเกลี้ยงๆก่อนจะมาส่องไพ่พลิกดูหน้าหลังว่าหลุดล่อนประการใดแต่ถ้าก็มีรอยเต็มไปด้วยองค์พระ ไม่ต้องเสียเวลาดูนะรอยหลุดล่วน นะแล้วว่ามันหลุดไปตามธรรมชาตินะหรือว่าแกล้งทำให้หลุด นะเราก็ต้องพิจารณาดูกับหลักการดู นะพิมพ์แบบนี้นะครับนะเราดูไปแล้วเราส่องไป นะเราจะเห็น นะครับนะเดี๋ยวจะลงกล้องให้เพื่อนๆดู นี่ครับ ดูนะครับ ผิวพระนะครับ นี่ครับดูสภาพแท้ น่าจะเป็นอยู่แบบนี้ครับนะดูผิว นะขึ้นนะครับดูลาดำ เนื้อแร่เยอะนะครับตรงนี้ สึกก่อนไปบ้างนะตามเวลา สวยนะครับนะองค์นี้ถือว่าสวย สวยพอประมาณนะครับนะเพราะว่ามีรอยแตกนะครับรอยแตกแล้วเราใช้ถ้าใช้พุทธคุณก็พอได้ครับนะเพื่อนๆ ดูครับนี่ ผมให้ดูเนื้อ ดูครับลาดินนะสีดำๆนะครับ นะเพื่อนๆนะที่เรามาส่องดู นะครับ เมื่อเราพินิจพิจารณาดูนะครับนี่นะครับการตัด ดูรูปทรงถือว่าพอใช้นะครับ นะพอใช้ถ้าว่าสวยๆก็ว่ากันหลักที่ หลายๆแสนนะครับนะหลายแสนนะพิมพ์ใหญ่ด้วย นะพิมพ์เล็กก็อย่างต่ำมันก็เป็นเกือบแสนแล้วครับนะถ้าไม่ว่าแสนขึ้น อยู่ที่ว่าพระนั้นอยู่ที่มือใคร นะแต่ว่าถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่นะก็ว่ากันที่หลักหลายๆแสน ดูในมือเซียนลงมาก็หลักหมื่นอยู่ในมือชาวบ้านชาวนาก็หลักพันแก่ๆนะครับ นะพันแก่ๆนะพอได้นะเอาไว้ใช้พุทธคุณครับเพื่อนๆนะฝากกดติดตามนะครับนะฝาก นะกด นะชอบนะกดไลค์ นะครับนะฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะครับเพื่อนๆดูนะ เราจะได้ศึกษานะครับนะศึกษาร่วมกัน ดูครับเนื้อ นี่ครับนะดูแท้ตาเปล่านะครับแท้ตาเปล่า หายากครับนะใช่ว่ามีเงินจะหาได้ ง่ายๆนะหาไม่ได้ง่ายๆนะนานๆจะเจอสักองค์ เจอสักองค์เนี่ยโอ้ยหาได้ยาก ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับนะนานๆเล่นพระมา 10-20 ปี เพิ่งเจอ <laughs> นะเพิ่งเจอนะครับ หลุดมานะครับ นะจากพระ นะของเขา นะครับนะ วันนี้นะก็ขอฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับนะเพื่อเสริมสร้างความรู้ก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ